ปฏิบัติงานเช้านี้ที่อำเภอลี้นะเจ้า ไปแอวสวนกันเลยเจ้า อันนี้เราจะพาทุกท่านนะเจ้า ไปแอวแปลงลำไยนะเจ้าที่บ้านนาทรายอำเภอลี้นะเจ้า อันนี้สองข้างทางนะเจ้ามีลำไย เต็มไปหมดนะเจ้าตัวสองข้างทาง เดี๋ยวมาดูคุณภาพของลำไยที่บ้านนาทรายกันนะเจ้าเนอะ นี่นะเจ้าเฮาปะลูกค้าเฮาแฮมแบบแท้จริงนะเจ้า อันนี้ใส่เสื้อนีโอกรีนพัดมาแบบแท้จริงนะเจ้า อันนี้ ต้องขอสวัสดีนะเจ้า อันนี้ไอ้เลิศบ้านนาทรายนะเจ้าปาเฮามาแอวสวนลำไย ใช้ผลิตภัณฑ์ของต้อมมาได้กี่ปีแล้วเจ้า
เข้าปีที่สามแล้วครับ
ใจแล้วดีกับเจ้า
ดีครับ
ดีมากเลยเนาะอยากบอกต่อเกษตรกรที่เปิ้นยังไม่ได้ใจอย่างใดห้อง
ก็ที่บอกเคยจ้อยก็ลองมาจ้อย พอครับ หน่วยงาม
หน่วยงามเนาะ
ครับ
แกนใหญ่ อันนี้ปลามาแอวลำไยนะเจ้าที่อำเภอลี้นะเจ้า บ้านนาทรายอำเภอลี้นะเจ้าลำไยของเปิ้ลนะเจ้า โอ้งามนะเจ้างามเหมือนกันเนอะเจ้าเนอะฝั่งนาทรายนะเจ้า ลูกเสมอเปลือกหนานะเจ้า สีผิวสวย เกษตรกรท่านใดนะเจ้าที่กำลังจะมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลหน่วยลำไยนะเจ้า ขอแนะนำใจนีโอกรีนพัดออร์แกนิกได้เลยนะเจ้าเนอะ วันนี้มันอยู่ที่เกษตรกรน้อยเลยเนาะว่า ถ้าเราทำลำไยมีคุณภาพอ่ะเราก็ได้ขายราคาดีนะเจ้า อย่างแปลงนี้นะเจ้า เปิ้ลก็ได้ขายแล้วนะเจ้าสองแสนแปดเนาะ ถือว่าได้มาตรฐานมาก ลำไยที่อำเภอลี้นะเจ้าก็บ่ได้แพ้ที่อำเภอไหนๆนะเจ้าที่ท่านใดที่ใช้ผลิตภัณฑ์นิวกินพัดออร์แกนิกนะเจ้าลำไยของท่านนะเจ้าก็จะสวยงามทุก ทุกพื้นที่นะเจ้า มีคุณภาพแน่นอนนะเจ้า ลองใจกันดูได้นะเจ้าเกษตรกรนะเจ้าที่มีลำไยนะเจ้า แปลงที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี่นะเจ้า อ่าเปิ้ลได้ใจผลิตภัณฑ์ชุดเปิดตาดอกของเฮานะเจ้า เก้าร้อยห้าสิบ บาท ใจเปิดตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะเจ้า ดกจริงๆนะเจ้าขอบอกนะเจ้า ท่านใดที่กำลังจะมองหาตัวเปิดตาดอกลำไยนะเจ้า ขอแนะนำใจนีโอกรีนพัดออร์แกนิกชุด เก้าร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะเจ้าเนอ วันนี้เฮาปาทุกท่านนะเจ้ามาแอวพอลำไยที่อำเภอลี้นะเจ้า ซึ่งวันนี้เฮามาแอวที่บ้านนาทรายนะเจ้า เป็นลำไยที่สวยงามมีคุณภาพมากเจ้า ผิวกำลังขึ้นงามเลยนะเจ้าเนอะ ท่านใดนะเจ้าที่คิดว่าลำไยดกๆนะเจ้า วันนี้นะเจ้านีโอกรีนพัดของเฮานะเจ้าถึงดกแบบไหนนะเจ้าก็เอาอยู่นะเจ้า รับประกันคุณภาพว่าบะแตกแน่นอนเลยนะเจ้านะคะ
มีสักทีมนะสักเกมได้ก็ มันเป็นอันนั้น
ดกแบบไหนเฮาก็เอาอยู่นะเจ้า รับประกันลูกใหญ่โตยนะเจ้า เกษตรกรท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์อยู่นะเจ้า ลองใจดูได้นะเจ้าเนอะนีโอกินพัดออร์แกนิกสูตรบำรุงลูกลำไยนะเจ้า